สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสุผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ แอดจะมาเว้าความฝันให้ฟังค่ะ เป็นแอดฝันดี แอดก็ว่าตัวแอดฝันดีล่ะค่ะ ฝันดีคักก็เลยเอามาเว้าเพื่อว่า สิพากันตีเลข ได้เลขเนาะค่ะ ตีเลข แต่ว่าก่อนที่แอดสิเว้าความฝันก็คือว่าแอดสิบอกว่างูเนาะค่ะ งูเห่า งูเห่าเข้าบ้านแอดค่ะ เข้าอันมื้อวันที่ 12 ประมาณ 1 ทุ่ม เข้าตอนแลง 1 ทุ่ม 12 วันที่ 12 ค่ะ กะไคอยู่บ่แม่นงูสิงค่ะ เป็นงูเห่าตัวใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่คักจนขนลุกค่ะ ก็เลยขอแรงช่วยเหลือจากพี่ๆเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ มาเอางูเห่าออกจากบ้านให้ มื้อวันที่ 12 น่ะค่ะ กะจำเป็นต้องฆ่าเขาค่ะ เพราะว่าฮ้ายค่ะ มันไปอยู่ในช่องหลังตู้เย็นเก่าเนาะค่ะเนาะ เป็นช่องหลังตู้เย็นเก่า เขาเข้าไปอยู่ในนั้น ตัวบักใหญ่เลย ก็เลยต้องได้ฆ่า แต่ขนาดถูกฆ่าก็ยังขู่คนน่ะค่ะ คือเขาฮ้าย คือว่าพี่ๆเพิ่นเลยบอกว่าฆ่า ก็คือก็บ่ได้ฆ่าในบ้าน คือเอาออกมาฆ่าอยู่นอกบ้านน่ะค่ะ ก็เหลือโตนเขาอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยวันที่ 13 ตอนเช้าก็เลยไปเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญให้งูเห่า เอาเพิ่นไปฝากไว้วัดนะคะ แล้วก็ให้พระอาจารย์เพิ่นสวดให้ไปทำสังฆทานให้กับเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาตายเนาะค่ะเนาะ แอดก็บ่สบายใจ ก็เพื่อความสบายใจของแอด แอดก็เลยได้ไปวัดไปทำบุญให้เขาให้เพิ่นนี่ล่ะค่ะ บัดทีนี้พอทำบุญเสร็จตอนแลงแอดกลับมา แอดก็นอนประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนี่ล่ะค่ะ แอดก็นอน แล้วก็แอดมาฝันประมาณตี 2 กว่า เพราะว่าจำได้ว่าตี 3:45 แอดรู้สึกตัวตื่นเข้าห้องน้ำเนาะค่ะ แอดฝันว่าแอดย่างไปไสก็บ่รู้ค่ะ ย่างไปแล้วบัดทีนี้มีคนบอกว่า เบิ่งเบิ่ง เขาก็เอิ้นชื่อแอดเนาะค่ะ ได ได เบิ่งเบิ่ง ราหูอมจันทร์ แอดก็เลยเงยขึ้นไปเบิ่ง เสียก็เลย โอ้ ราหูเป็นรูปหน้าราหูเลยแหมค่ะ อันไผเคยเห็นราหูเนี่ยเป็นหน้าคือหน้ายักษ์อะค่ะ เป็นหน้าราหูเลย อ้าปากอม กำลังอมจันทร์ ค่อยๆกิน ค่อยๆกินจันทร์แหมค่ะ อมไป อมไป จันทร์ก็กลมงามงามค่ะ กลมงามก็กิน กิน ช่วงที่ราหูอมจันทร์เข้าไปน่ะ คำแรกแอดก็บอกว่า แอดก็ฮ้องไปจนเพิ่นกินจนหมดซุคำพู้นเด้ค่ะ จนหมดน่ะ แอดก็ฮ้องไปว่า โชค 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 ลาภ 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 โชค โชค จั่งซี้ล่ะค่ะ ในความฝันน่ะเจ้าของฮ้อง บัดทีนี้พอราหูอมจันทร์หมด กินจันทร์หมดแล้ว ฟ้าก็ออกแจ้งจักหน่อย แต่บัดนี้กลายเป็นพระพิฆเนศสีชมพู กลายเป็นพระพิฆเนศสีชมพูค่ะ องค์ใหญ่งวงยาวใหญ่ ให้พรแอด แอดก็พนมมือ แอดก็รับพรจากเพิ่น คือว่าพรทุกอย่างคือพรเป็นสิ่งดีๆเข้าโตเฮาน่ะค่ะ มีแต่แบบ บารมีแบบทุกอย่างเข้าตัวเราเลย มีแต่สิ่งดีๆเข้าตัวแอด แอดรับเอา บัดนี้แอดตื่นขึ้นมาแอดรู้สึกสุขกายสุขใจ แอดรู้สึกมีความสุขค่ะ บัดทีนี้แอดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าถ้าฝันเห็นราหูเพิ่นก็ตีเลขเป็น 89 แต่ว่างูเข้าบ้านแอดนี่บ้านเลขที่ 58 เด้อค่ะ บ้านเลขที่ 58 หมู่ 10 ค่ะ บ้านจานค่ะ เข้าบ้าน มันก็อั้นเนาะค่ะเนาะ เว้าซื่อๆซะ มันบัดไปตรงกับเลขดังเพิ่น แอดก็เหลือใจ อั้นบ่อั้นแอดก็สิมุดดินเอานี่ล่ะค่ะ ได้ครึ่งหนึ่งก็เอา มันไปตรงแหมค่ะ บัดทีนี้ก็ในใจแอดเด้อค่ะว่าแอดมักตัวใด แอดก็สิมักตัว 121 แล้วก็ 58 บ้านเลขที่งูเข้า แล้วก็แอดจะซื้อเลข แอดตีเลขราหูอมจันทร์เป็น 86 กับ 89 ค่ะ บวกกับพระพิฆเนศนำค่ะ แอดตีพระพิฆเนศเพิ่นเป็น 9 เนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิเก้าหยังล่ะ แอดมั่นใจว่ามี 9 กับ 8 ค่ะ งวดนี้มี 9 กับ 8 มันมั่นใจคักค่ะ แต่ว่า 3 ตัว 121 นั่นก็เป็นเลขฝันต่างหากของแอดที่แอดได้มา แอดก็สิลองเสี่ยงโชคเบิ่งค่ะ 121 กับ 58 บ้านเลขที่งูเข้า แล้วก็ 86 89 นี่ล่ะค่ะ ที่แอดสิซื้อเอาเสี่ยงโชคเบิ่งค่ะ ห่าจั่งดวงหมานอีกเนาะค่ะ งวดที่แล้วแอดก็ถูกค่ะ งวดนี้ห่าเพิ่นให้โชคกับแอดอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็ได้ไปเฮ็ดบุญหา เฮ็ดบุญสะเดาะเคราะห์ เฮ็ดบุญทุกอย่างแล้ว ก็พระอาจารย์ก็ว่าก็จะสวดให้เป็นสิริมงคล ให้นั่นค่ะ บ้านเลขที่ให้เป็นมงคลเนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่า 58 85 แอดก็สิซื้อเอาอยู่ค่ะ 121 86 89 นี่ค่ะ แอดก็สิเอา แต่ก็ยังคงสิตามเลขทะเบียนแอด ทะเบียนรถแอดอยู่คือเก่าล่ะค่ะ 49 นี่ตามซุงวดค่ะ มันต้องออกจักมื้อล่ะค่ะ เป็นคนมักเลข 9 ค่ะ เนาะค่ะเนาะ กะไผตีเป็นตัวใดกะลองตีเบิ่ง คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่าแชร์ตัวเลขมาเด้อค่ะเด้อ ว่าไผได้ตัวใดแหน่เนาะค่ะเนาะ กะเอาไว้เป็นแนวทาง แอดมาบอกเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แอดก็ว่าเจ้าของนี่ฝันดี ฝันดีคัก บ่เคยฝันดีปานนี้ก็ว่าฝันดีคัก กะเลยว่างวดที่แล้ว แต่โดนๆที่ว่าแอดได้เอาพระพิฆเนศมากับพี่สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนน่ะเนาะค่ะเนาะ แอดได้เอามา แอดก็ถืกเลขที่ว่างวด 1551 อะค่ะ งวดที่มันออก 15 น่ะค่ะ ก็คือได้พระพิฆเนศมา บัดนี้มาฝันพ้อเพิ่น แต่ว่าแอดก็ตีเป็นเลข 9 แต่ก็อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ลองตีเลขเบิ่ง ลองคิดพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันสิเป็นตัวใด มันออกตรงกับวันอาทิตย์ ออกตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ แต่ใจแอดสรุปก็คือแอดมักแท้ๆเลยค่ะ ก็คือ 121 แล้วก็ 85 58 เนี่ย บ้านเลขที่ 58 งูเห่าเข้า แล้วก็มัก 86 กับ 89 แล้วก็ 49 ทะเบียนรถเจ้าของคือเก่าอะค่ะ ยังคงตามค่ะ เดี๋ยววันที่ 15 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปตามตัวเลขหลวงตา ว่าหลวงตาสิได้ตัวใดอีก งวดที่แล้วเพิ่นบอกถืก กะสิไปตามมาให้เนาะค่ะเนาะ โปรดติดตามรับชมในวันที่ 15 อีกคลิปหนึ่งเลยเด้อค่ะเด้อ ได้มาปุ๊บแอดก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งค่ะว่าเลขของหลวงตาสิได้ตรงกันบ่ ได้คือกันบ่เนาะค่ะเนาะ ว่าจะได้ตัวใดค่ะ เอามาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ ท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของแอด แล้วก็ของพี่สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนาะค่ะเนาะ โชคลาภ มีเงินมีทอง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาเนาะค่ะเนาะ ได้ถือเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สู่คนค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตาม ขอบคุณเด้อค่ะ แอดเอามาเป็นแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ